อู่ม่านทรัพย์ที่เป็นทีมมาเขียนในวิหารของหลวงพ่อพุทธบำเพ็ญในวัดโพธิ์คอยแห่งนี้นะครับคือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายหลายแห่งนะฮะคือมีวิหารอยู่สามหลังติดกันเป็นวิหารโบราณ แล้วก็มี พระเกจิอาจารย์ที่ท่านเคยอยู่ที่นี่นะครับ มีความน่าสนใจว่าการเลือกเขียนเนี่ยทั้งสามวิหารเนี่ยจะมีวิหารแกลบหลังเล็กแล้วก็วิหารหลังกลางที่เป็นอุโบสถแต่เดิมแล้วก็มีหลังข้างๆนะครับซึ่งอาจารย์อลงกรณ์เป็นคนสร้างสรรค์แนวคิดเป็นปริศนาธรรมเป็นอีกลักษณะหนึ่งส่วนวิหารหลวงพ่อพุทธบำเพ็ญที่ผมได้รับผิดชอบเนี่ยส่วนนี้จะเป็นวิหารหลังที่มีขนาดค่อนข้างสูงประมาณสิบ สิบกว่าเมตรนะฮะและกว้าง ตอนที่เห็นในครั้งบูรณะส่งที่ภาพเขียนไปเนี่ย <coughs> ผมก็ได้คิดว่า เสน่ห์ของโบสถ์หลังนี้ วิหารหลังนี้นะครับแบบ มีคือการเข้าไม้แบบโบราณแล้วก็ ด้านบนเนี่ยจะเป็น ไม้ที่เป็นความเข้มสีเข้มมากและวิหารหลังนี้จะมืด ซึ่งแบบมีหลวงพ่อพุทธบำเพ็ญหรือเป็นหลวงพ่อพระผอมเนี่ยที่ท่านคนในพื้นที่เรียกเนี่ย เป็นปางทุกกิริยาเนี่ยผมเลยคิดว่ารู้สึกหดหู่และเศร้า ค่อนข้างที่จะเวลาเราเข้ามาดูเนี่ยเรามากราบเนี่ยเราจะอยู่นั่งดูแบบ เรื่องราวของพุทธประวัติเนี่ยรู้สึกแบบอยากอยากออกไปอย่างรวดเร็วผมเลยอยากเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นรู้สึกว่าอยากให้ให้ญาติโยมเนี่ย พุทธศาสนิกชนเนี่ยมานั่งแบบมาชื่นชมมาสัมผัสความงามของงานพุทธศิลป์เนี่ยนานขึ้น จึงเขียนภาพเขียนเนี่ยที่เป็นแบบ ที่เป็นสีที่สว่างไว้ก็คือเป็นสีลักษณะของแบบทรานสปาเรนต์แล้วก็สีที่เป็นสะท้อนแสงนะฮะเป็นแบบสมัยใหม่แล้วสร้างขึ้นมาผนังด้านฝั่งตรงข้ามของหลวงพ่อพุทธบำเพ็ญเนี่ย คือจะเป็นลักษณะเป็นพระอินทร์นะฮะพระอินทร์กำลัง เล่นพิณสามสายตรงกับพุทธประวัติตอนที่ให้สติพระพุทธเจ้านะครับคือเตือนให้ท่านได้ยินเสียงบางเสียงเพื่อระลึกถึงว่าการเดินทางของการปฏิบัติเนี่ยอยู่ในทางสายกลางตามพุทธประวัตินะครับ ก็เลยเป็นพระอินทร์ที่เป็นองค์ขนาดใหญ่มากจริงๆแล้ว การเขียนในโบราณเนี่ยการเขียนพระอินทร์จะมีขนาดไซส์ไม่ใหญ่มากจะเล็กกว่าพระประธานส่วนผมเขียนเนี่ยเขียนให้แบบตรงข้ามกับโบราณคือว่าเขียนให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้คนสมัยใหม่ได้สนใจเรื่องราวพุทธประวัติที่เป็นเรื่องของพระอินทร์ที่มีบทบาทในพุทธประวัติตลอดเวลานะครับในตอนนี้เล่นพิณพิณสามสาย ซึ่งการเขียนของพิณสามสายเนี่ยไม่ได้เขียนแต่ สายเดียวสองสายหรือสามสายแต่เป็นการบรรเลงเพลงที่มีหลาย หลายลักษณะคือว่าชีวิตคนเราต้องใช้ ท่วงทำนองหลายท่วงทำนองแล้วก็เล่นทุกคอร์ด ตามแบบปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของตัวเองนะครับเหมือนพุทธธรรมที่พุทธองค์ได้แสดงไว้นะครับตามจริตนิสัยของเราที่จะไปสร้างหรือว่าเอาไปใช้นะครับ พระอินทร์จะบรรเลงเพลงสามสายเนี่ยให้กับพระพุทธองค์ได้ฟัง ต่อมาผนังซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการให้กำลังใจหรือว่าเป็นเทพชุมนุมหรือพระโพธิสัตว์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของกำลังใจนะครับ ก่อนที่คนเราจะไปสู่การเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยต้องได้รับการ เขาเรียกว่าเตือนสติและให้กำลังใจก่อนแล้วก้าวข้ามไปสู่การเปลี่ยนแปลง ต้นโพเนี่ยต้นโพด้านหลังเนี่ยจะเป็นต้นโพที่ถูกสร้างขึ้นเฉพาะนะครับเฉพาะพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าวัดนี้เป็นวัดโพคอยซึ่งมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องการรอคอยแล้วก็เรื่องราวของการตั้งสัจจะวาจาอยู่ใต้ต้นโพว่าหากไม่สำเร็จจะไม่ลุกขึ้นจากต้นโพต้นนี้ ซึ่งผมต้อง โยงยึดโยงว่าต้นไม้ในพุทธประวัติเนี่ยมัน มีความแตกต่างว่าต้นไม้เนี่ยคำว่าต้นโพเนี่ยมีสัญลักษณ์ลักษณะไหนบ้าง แล้วก็ผมก็เลยสร้างขึ้นต้นโพที่ตั้งชื่อต้นโพต้นนี้ว่าโพไหวโพไหวหมายถึงความรู้สึกที่อ่อนไหวของพระพุทธองค์ตอนที่จะเปลี่ยนแปลง อพอได้ยินพิณสามสายได้รับกำลังใจจาก การให้กำลังใจตัวเองหรือการได้รับกำลังใจจากบุคคลอื่นรอบข้างก็ตามแล้วไปสู่การเปลี่ยนแปลงคือต้นโพด้านหลังของพระประธานนะครับ และไปสู่การตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือโพธิบัลลังก์ซึ่งสร้างขึ้นในรูปแบบศิลปะเป็นพุทธศิลป์ที่ดีไซน์ขึ้นใหม่ การเขียนรูปกนกที่โผล่ขึ้นมาเป็นสีดำเหมือนกับเรามองไปเห็นในรากต้นโพที่อย่างลึก เขาเรียกแข็งแรงมั่นคงแล้วก็เป็นต้นโพที่อยู่ด้านหลังของพระปางสมาธินะครับเพื่อจะ บอกว่าไปสู่ความสุขความเจริญและความสว่างฉะนั้นผนังทั้งสามโบสถ์เนี่ยบอกถึงว่า เขาเรียกว่าพิณสามสาย การได้รับกำลังใจ การเปลี่ยนแปลงไปสู่ เรื่องราวของ การรู้แจ้งหรือตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเรื่องราวแค่ สามสี่ อย่างเนี้ยอยู่ในสี่ผนังเนี้ย สามารถทำให้เราเรียนรู้เรื่องว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีควรจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็งานศิลปะเป็นงานพุทธศิลป์เนี่ยสามารถทำให้เราเข้าใกล้คำสอนได้ง่ายขึ้นการสร้างสรรค์เนี่ยการดีไซน์หรือการออกแบบวิธีคิดเราต้องอาศัยความรู้และวุฒิปัญญาที่สะสมมาเราไม่สามารถคิดเองเองได้แล้วก็อยู่ในหลักของข้อความหรือข้อเท็จจริงของชีวิตด้วยนะครับถึงจะเป็นพุทธธรรมแล้วงานพุทธศิลป์ที่มีคุณค่าได้แล้วก็ผมและทีมงานศิลปสถานและกลุ่มของศิลปินจิตอาสาแล้วก็ผู้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดและทีมงานวัดโพคอยทั้งหลายชาวบ้านโพคอยนะครับก็อนุโมทนาในกุศลในการร่วมกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับ